พบกับ New Maker Record นะครับ โอ้ย พี่น้องครับ เมาครับเมานี่จะมาทำกับแกล้มครับตำแตงนี่ เบิ้งเด้อตำแตงใส่หอยดองครับ ใส่พริกกะหรี่เอ้ยพริกกะเหรี่ยงนี่ครับดูครับพริกกะเหรี่ยงพร้อมพริกสดนะครับอ่ะเริ่มเลยตำก่อนตำก่อนอืมฉลองครกใหม่เด้ออืมอืมอืมหน้าตาผืดเลยครับตำแตงก็ต้องแซ่บๆนี่นะครับ นี่ฉลองครกใหม่ฉลองครกใหม่อืมดูครับ กับเป็นกับตำเป็นกับแก้มนะครับพี่น้องอืมนี่นะครับใส่หอยดองครับเนี่ย หอยดองนะครับอืมหอยดองหอยเล็กครับไม่ใช่หอยใหญ่ <laughs> นี่ตักไปตักไปครับพี่น้องกับแกล้มชั้นดีนะครับเนี่ยตำแตงหอยดองอุ้ยกินละนี่ก็บักสองซาวนะสุดยอดเลย นี่ใส่น้ำมาด้วยครับอืมครับคลุกคลุกไปคลุกไปนี่ครับทีเด็ดของเราน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าครับใส่ไปฮะใส่ไปนี่หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนครึ่งนะฮะโอ้แล้วก็ใส่ผงนัวเด้อนี่ใส่ผงนัวด้วยใส่ปริมาณหนึ่งทัพพีนะ <laughs> เห็นไหมครับน้ำตาลนะอืมเราชิมก่อนชิมน้ำก่อนนะครับชิมน้ำก่อนนี่อืมกลมกล่อมมะนาวบีบไปอืมบีบไปเลยชอบรสจัดจ้านก็ใส่มะนาวเยอะนะฮะอืมฉลองครกใหม่เด้อฉลองครกใหม่อืมยอดครับอืมครับแตงใส่แตงมาฮะสับยังไงก็ได้ตามใจฉันคนเมากินไงก็ได้ฮะนี่ตากล้องมาถ่ายใกล้หน่อยหันครกหน่อยเออนี่ครับอืม อืม นี่อืม ตำไม่ดีฮะตำไม่ดีกระเด็นเข้าตานะฮะ อืม ไปไปเรื่อยไปเรื่อย ตำไม่ดีกระเด็นเข้าตานะครับมันจะไม่ได้กินจะได้ล้างตาแทนนะครับ อืมเปิดมะนาวที่เหลืออีกสักนิดนึงเออเพิ่มรสชาติสักหน่อย มะนาวนะฮะ <laughs> ถ้าไม่เอาเม็ดออกขมนะฮะ มันจะเป็นจุแปงแทนนะครับ จะขมขมอำลำ ไปมาตากล้องมาถ่ายใกล้หน่อยฮะ นะ อ่าสีสันได้ฮะ อืมรสชาติ โอ้สุดยอดเลยครับ ตำแตงใส่หอยดองครับ ไปทำกินที่บ้านกันนะครับโอเคครับพี่น้องชิมไปดูนะฮะ โอเคครับ